จะเป็นยังไง ถ้าผีไม่ได้เกิดมาเพื่อหลอกเรา แต่เกิดมาเพื่อสะท้อนบาปความผิด และความทรงจำที่เจ้าของมันพยายามลืมมาตลอดชีวิต
Could she really be here, waiting for me?
วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปในเมืองที่ไม่ได้มีแต่ผีรอฆ่า
Mary died of that damn disease three years ago.
แต่มี อดีต รอจะฉีกคุณออกเป็นชิ้นๆ
In my restless dreams, I see that town. Silent Hill.
นี่คือการตีความวิเคราะห์เหล่าผีและอสุรกายทั้งหมด ที่จะโผล่ในภาพยนตร์ Return to Silent Hill และเชื่อเถอะว่าบางตัวไม่ได้อยากฆ่าคุณ แต่มันอยากให้คุณ
What you are.
ยอมรับความจริงมากกว่า พีระมิดเฮด เพชฌฆาตที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อฆ่า แต่เกิดมาเพื่อลงโทษ ถ้าผีที่น่ากลัวที่สุด
Why I
ไม่ใช่ผีที่ไล่ฆ่าเรา แต่เป็นผีที่รู้ว่าเราทำอะไรลงไป Silent Hill ไม่ใช่เมืองผี แต่มันคือศาลตัดสินโทษ ที่ไม่มีผู้พิพากษานอกจากตัวเราเอง และสิ่งที่ยืนอยู่ข้างหน้าศาลแห่งนี้ คือเพชฌฆาตที่ชื่อว่า พีระมิดเฮด พีระมิดเฮด ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่สัตว์นรก และไม่ใช่ตัวร้ายแบบที่เราคุ้นเคย เขาไม่มีบทพูด ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีแรงจูงใจแบบมนุษย์ เพราะเขาไม่จำเป็นต้องมี เขาเป็นแนวคิด เป็นรูปธรรมของความรู้สึกผิดที่หนักเกินกว่าจะให้อภัยตัวเอง หมวกเหล็กทรงพีระมิดที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ดูเท่ แต่มันคือสัญลักษณ์ของการไม่อยากมองความจริง เจ้าของบาปไม่กล้ามองหน้าอดีต จึงสร้างบางสิ่งที่ไม่ต้องมีหน้า ดาบของพีระมิดเฮด หนัก ใหญ่ และลากไปกับพื้น มันไม่ใช่อาวุธที่มีไว้ต่อสู้ แต่มันคือน้ำหนักของบาป ทุกก้าวที่เขาเดิน เสียงเหล็กเสียดพื้น เหมือนเสียงความผิดที่ตามหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา เขาเดินช้า ไม่รีบ ไม่วิ่ง เพราะความผิดไม่เคยต้องรีบตามเรา มันรู้ว่าสุดท้ายเราจะหนีมันไม่พ้น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Pyramid Head คือเขาไม่ได้ไล่ฆ่าทุกคน เขาจะโผล่มาเฉพาะกับคนที่สมควรถูกลงโทษในใจตัวเอง เขาไม่ต้องตัดสิน ไม่ต้องพิพากษา เพราะเจ้าของบาปตัดสินตัวเองไปแล้วตั้งแต่แรก ใน Return to Silent Hill การกลับมาของ Pyramid Head ไม่ใช่ fan service แต่มันคือการย้ำว่าต่อให้หนีออกจากเมืองนี้ได้ แต่ถ้าหนีใจตัวเองไม่ได้ เขาจะตามเจอเสมอ Pyramid Head ไม่ใช่ผีที่ถามว่าคุณกลัวไหม แต่เขาถามว่าคุณให้อภัยตัวเองได้หรือยัง และถ้าคำตอบคือไม่ได้ เมืองนี้จะยังไม่ปล่อยคุณไป แต่ถ้า Pyramid Head คือการลงโทษ ตัวถัดไปคือความคิด ที่เราไม่กล้ายอมรับแม้แต่กับตัวเอง Bubblehead Nurse ความใคร่ ความอับอาย และร่างกายที่บิดเบี้ยว ความต้องการที่คุณไม่กล้าพูดถึง มีร่างกายและกำลังเดินเข้าหาคุณอย่างช้าๆ Silent Hill ไม่เคยสร้างผีจากความกลัวลอยๆ แต่มันสร้างผีจากสิ่งที่เราไม่อยากยอมรับ และหนึ่งในนั้นคือ Bubblehead Nurse พยาบาลที่ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ พยาบาลควรเป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยา ความปลอดภัย และความสะอาด แต่พยาบาลใน Silent Hill กลับเดินโซเซ ท่าทางบิดเบี้ยว ร่างกายผิดสัดส่วน เพราะนี่ไม่ใช่พยาบาลจริงๆ แต่มันคือความคิดลึกๆ ที่เจ้าของมันรู้สึกผิดทุกครั้งที่คิดถึง Bubblehead Nurse ไม่มีหน้า ไม่ใช่เพราะน่ากลัว แต่เพราะเจ้าของความคิดนี้ไม่กล้ามองมันตรงๆ มันคือความต้องการที่ถูกกดทับ ผสมกับความอับอายและความรู้สึกผิด เมื่อความคิดนั้นถูกปฏิเสธซ้ำๆ มันจึงบิดเบี้ยว และกลายเป็นอสุรกาย พยาบาลเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อยั่วยวน แต่มาเพื่อสะท้อน สะท้อนว่ามนุษย์คนหนึ่งพยายามเป็นคนดี ขณะเดียวกันก็เกลียดตัวเองที่มีความคิดแบบนี้ และ Silent Hill จะไม่ปล่อยให้คุณหลบมัน Bubblehead Nurse ไม่ถามว่าคุณอยากได้อะไร แต่ถามว่าคุณเกลียดตัวเองแค่ไหนที่คิดแบบนั้น ถ้าสองตัวแรกคือบาปและความอับอาย ตัวถัดไปคือมนุษย์ที่ไม่อยากมีตัวตนอีกต่อไป Lying Figure มนุษย์ที่ยังหายใจแต่ไม่อยากมีตัวตน ถ้าผีที่คุณเจอไม่อยากฆ่าคุณ ไม่อยากไล่ล่า และไม่อยากมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ Silent Hill ไม่ได้สร้างผีจากความโกรธเสมอไป บางครั้งมันสร้างผีจากความสิ้นหวัง และอสุรกายที่สะท้อนความรู้สึกนี้ได้ชัดที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่า Lying Figure ดูเหมือนมนุษย์แต่ทั้งร่างถูกพัน ขยับแทบไม่ได้ การเคลื่อนไหวเชื่องช้า อึดอัด เหมือนทุกลมหายใจคือความทรมาน นี่ไม่ใช่การออกแบบเพื่อความน่ากลัว แต่มันคือร่างของคนที่ไม่อยากขยับไปไหนอีกแล้ว มันไม่พุ่งใส่เราแบบสัตว์ร้าย มันไม่กรีดร้อง มันแค่อยู่ตรงนั้น เหมือนคนที่ตื่นขึ้นมา แต่ไม่อยากลุกจากเตียง เพราะไม่อยากใช้ชีวิตอีกวัน Lying Figure คือภาพแทนของคนที่ติดอยู่กับอดีต คำพูดบางคำ การตัดสินใจบางอย่าง ที่ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้ มันคือมนุษย์ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ควรมีตัวตนอีกต่อไป การถูกพันคือการถูกขังอยู่ในความคิด ขยับไม่ได้ หนีไม่ได้ และไม่อยากไปไหน Silent Hill ไม่ได้สร้างมันมาเพื่อฆ่าเรา แต่มันถามว่าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหม ในภาพยนตร์ Lying Figure จะไม่ใช่ตัวเด่น แต่จะโผล่มาเป็นเงา เป็นพื้นหลัง เป็นสิ่งที่เดินผ่านไปช้าๆ เพราะความสิ้นหวัง ไม่เคยตะโกน มันแค่อยู่ตรงนั้น รอให้คุณหันไปมอง Lying Figure ไม่ถามว่าคุณกลัวความตายไหม แต่มันถามว่าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่ถ้ามนุษย์บางคนไม่อยากมีตัวตน ตัวถัดไปคือมนุษย์ที่สูญเสียความเป็นมนุษย์ไปแล้ว Mannequin ร่างกายที่ถูกลดทอนให้เหลือแค่วัตถุ ถ้าคุณไม่ได้ถูกมองว่าเป็นคน แต่เป็นแค่ร่างกายที่ใครบางคนใช้งานตามใจ Silent Hill เข้าใจความกลัวข้อนี้ดี และมันสร้างอสุรกายขึ้นมา เพื่อสะท้อนมันโดยเฉพาะ Mannequin คือร่างมนุษย์ที่ผิดตำแหน่ง แขนขาเกิน สัดส่วนบิดเบี้ยว มันไม่ใช่ผีที่ซ่อนในความมืด แต่มันคือสิ่งที่โผล่มาตรงหน้าแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะความกลัวแบบนี้ไม่เคยค่อยๆมา Mannequin คือภาพแทนของการถูกมองเป็นวัตถุ ไม่ใช่มนุษย์ ร่างกายถูกแยกออกจากตัวตน ถูกใช้ ถูกมอง โดยไม่สนใจจิตใจ Silent Hill ไม่ได้ตัดสินว่าความคิดนี้ถูกหรือผิด แต่มันบอกว่าถ้าคุณกดมันไว้ลึกพอ มันจะกลับมาในรูปแบบที่คุณหนีไม่ได้ Mannequin ไม่ถามว่าคุณอยากเป็นใคร แต่มันถามว่าคุณเหลืออะไรนอกจากร่างกายนี้ แต่ถ้าร่างกายคือสิ่งที่ถูกทำลาย ตัวถัดไปคือความทรงจำที่ไม่ยอมตาย Return to Silent Hill เมืองที่ไม่ต้องการชีวิตคุณ แต่มันต้องการความจริง Silent Hill ไม่ใช่เมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนหลงทาง แต่มันคือเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้คนหยุดโกหกตัวเอง หลายคนคิดว่า Silent Hill คือสถานที่ แต่ในความเป็นจริง มันคือสภาพจิตใจ เป็นพื้นที่ที่ความทรงจำ ความรู้สึกผิด และสิ่งที่เราไม่กล้ายอมรับ ถูกขยายออกมาเป็นถนน เป็นตึก เป็นหมอก และเป็นอสุรกาย หมอกใน Silent Hill ไม่ใช่แค่บรรยากาศ มันคือการปฏิเสธความจริง เมื่อความจริงชัดเกินไป มนุษย์จะเริ่มสร้างหมอกขึ้นมาเอง เพื่อให้ยังใช้ชีวิตต่อไปได้ ยิ่งไม่อยากมอง หมอกก็ยิ่งหนา และในหมอกนั้นไม่ใช่แค่ผีที่ซ่อนอยู่ แต่คือความทรงจำที่ยังไม่ถูกยอมรับ การที่เราเจอผีไม่เหมือนกันใน Silent Hill เพราะเมืองนี้ไม่ได้สร้างฝันร้ายแบบเดียวกันให้ทุกคน มันไม่ได้ถามว่าคุณกลัวอะไร แต่มันถามว่าคุณแบกอะไรมา บางคนแบกความผิดจึงเจอ Pyramid Head บางคนแบกความอับอายจึงเจอ Bubblehead Nurse บางคนแบกความสิ้นหวังจึงเจอร่างที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่ Silent Hill ไม่เคยตัดสินใคร แต่มันสะท้อนทุกอย่างอย่างซื่อสัตย์เกินไป สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Silent Hill ไม่ใช่ว่ามันฆ่าคน แต่คือมันไม่รีบฆ่า มันปล่อยให้คุณเดิน ปล่อยให้คุณคิด ปล่อยให้คุณจำเพราะ
Are you taping again?
เป้าหมายของเมืองนี้
Come on.
ไม่ใช่ร่างกาย แต่คือ การบังคับให้คุณเผชิญหน้า
I don't know why, but I just love it here.
กับตัวเอง โดยไม่มีทางหนี
It's so peaceful.
Return to Silent Hill ไม่ใช่การกลับไปยังสถานที่เดิม แต่มันคือการกลับไป เจอตัวเองในอดีต
In my restless dreams,
ที่เรา คิดว่า
I see that town.
ทิ้งมันไว้แล้ว
You promised you'd take me there again someday,
คำว่า Return ไม่ได้หมายความว่าคุณอยากกลับ มาแต่มันหมายความว่าบางอย่างยังไม่จบ
but you never did. Well, I'm alone there now,
ถ้ายังมีสิ่งที่คุณไม่ยอมรับ
in your special place.
ยังมีความรู้สึกผิดที่คุณซ่อนเอาไว้ ยังมีความทรงจำที่คุณหลอกตัวเองว่ามันไม่สำคัญ เมืองนี้จะเรียกคุณกลับมาเอง คุณอาจเดินออกไปได้ แต่คุณจะไม่เหมือนเดิมอีก เพราะบางอย่างต้องถูกทิ้งไว้ที่นี่ ไม่ใช่เพราะเมืองต้องการมัน แต่เพราะคุณไม่สามารถแบกมันต่อไปได้อีกแล้ว บางคนทิ้งความรู้สึกผิด บางคนทิ้งความอับอาย
This place is different from what I remember.
บางคน ทิ้งภาพลวงตา ที่เคยใช้ปกป้องตัวเอง และบางคนเลือกจะไม่ทิ้งอะไรเลย ซึ่งนั่นแหละ
I
คือเหตุผลที่พวกเขาต้องกลับมาอีกครั้ง
don't think she's here anymore.
เมืองนี้ไม่ได้รอคนกล้าหาญ ไม่ได้รอคนดี
Might be best if you just get out of here.
และไม่ได้รอ คนเลว มันรอเฉพาะคนที่ยังโกหกตัวเองอยู่
Yeah, you're right.
เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ คุณยอมรับความจริงได้ทั้งหมด
You said you took everything.
Silent Hill
Just not that videotape you made.
จะไม่มีเหตุผลที่จะรั้งคุณไว้
How do you know about that?
สุดท้ายนี้ Silent Hill ไม่เคยต้องการชีวิตของ ใคร
Aren't you Maria?
มันต้องการความจริง และถ้า ความจริงนั้นยังถูกซ่อนอยู่หลังหมอก
I'm not your maid.
เมืองนี้จะยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ
So you are
เงียบ ไม่ตัดสิน
Maria.
และรอให้คุณพร้อมจะมองมันตรง
I am. If you want me to be.
ๆก่อนจากกัน
How do you know about Mary?
ไป ถ้ายังไม่อยากเดินผ่านฝันร้ายนี้คนเดียว รบกวนฝากกดไลค์
You see it too?
กดแชร์ กด subscribe
For me, it's always like this.
แล้วมาคอมเมนต์คุยกันครับ ว่าอยากให้เราไปต่อกันตรงไหน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
I am here for you, James. <sighs> See?